สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณมาฝากทุกท่านกันเคยสงสัยไหมครับว่าคนในยุคแรกๆเนี่ยเขาก็เกิดมาในสังคมของเขาถูกไหมครับเกิดมาในเผ่าของเขาแล้วก็อาจจะวิวัฒนาการกลายไปเป็นอาณาจักรเป็นจักรวรรดิเป็นประเทศอะไรก็ว่าไปแต่คนในประเทศนั้นๆเนี่ยเขาก็จะคุยภาษาเดียวกันถูกไหมครับอาจจะเป็นภาษาอะไรก็ได้แต่ทุกคนครับคำถามมันอยู่ตรงนี้ครั้งแรกที่พวกเขาเนี่ยได้เดินทางไปติดต่อกับประเทศประเทศอื่นที่ใช้ภาษาอื่นเนี่ยเขาคุยยังไงกันรู้เรื่องครับยกตัวอย่างเช่นสมัยที่ประเทศในแถบยุโรปเนี่ยเดินทางมาตั้งอาณานิคมที่ทวีปอเมริกาเนี่ยเขาสื่อสารกับชนพื้นเมืองได้ยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่านะครับผมยุคนี้เนี่ยด้วยกระแสโลกาภิวัตน์นะครับแล้วก็ความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษของคนหลายๆคนเนี่ยมันทำให้การติดต่อสื่อสารของคนทั่วโลกเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายทุกคนเนี่ยใช้ภาษาหลักอย่างอังกฤษฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งจีนเนี่ยในการสื่อสารกันนะครับบางคนที่สามารถเรียนภาษาที่3ได้เนี่ยเขาก็เรียนซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยถูกไหมแต่ในยุคโบราณเนี่ยนะครับในยุคที่ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาสากลเนี่ยถูกใช้อยู่เพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นและการเรียนภาษามันยังไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนตอนนี้เขาคุยกันได้ยังไงเนี่ยให้รู้เรื่องซึ่งตามประวัติศาสตร์ของเราแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งมากๆเลยซึ่งเรื่องราวของการค้นพบทวีปต่างๆเนี่ยมันก็มักจะวนเวียนอยู่กับประเทศในแถบยุโรปนั่นแหละครับเพราะว่าประเทศในแถบยุโรปเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการสำรวจทางทะเลและการล่าอาณานิคมถูกไหมการค้นพบว่าโลกกลมเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะชาวยุโรปเลยเราจะยกกรณีตัวอย่างมาเนี่ยคือตอนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยทำการติดต่อกับชนพื้นเมืองเป็นครั้งแรกเขาเนี่ยนะครับไม่รู้เลยว่าพวกนั้นเนี่ยใช้ภาษาอะไรคุยกันแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันและในภายหลังเนี่ยก็ได้พัฒนานะครับกลายมาเป็นการพึ่งพาอาศัยชนพื้นเมืองในการพัฒนาตัวเมืองอาณานิคมของเขาผมก็ได้ลองไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้เจอแนวคิดหลายแนวคิดเลยที่น่าสนใจมากๆซึ่งคำตอบหลักๆเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าการเรียนรู้ภาษาต่างชาติของไม่ว่าจะเป็นนะครับคนยุคแรกๆหรือว่าคนสมัยใหม่เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ภาษาอื่นได้อย่างอัตโนมัติโดยการใช้สภาพแวดล้อมเป็นเครื่องมือนะครับผมสภาพแวดล้อมเป็นเครื่องมือเนี่ยหมายถึงยังไงกันตัวอย่างแรกเนี่ยคือรากภาษาครับอย่างที่เราได้เคยบอกไปเนี่ยว่าชนชาติต่างๆในภูมิภาคที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกันเนี่ยจะมีอิทธิพลทางภาษาเนี่ยนะครับมาจากรูทเดียวกันคือเรียกง่ายๆว่ามีความคล้ายคลึงนะครับมันสามารถที่จะสื่อสารและทำความเข้าใจที่ตรงกันได้โดยไม่ยากสักเท่าไหร่ลองคิดภาพว่าเป็นชนเผ่า2ชนเผ่านะครับที่เป็นชนเผ่าเพื่อนบ้านกันแล้วก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยในยุคแรกๆของประวัติศาสตร์เมื่อชนเผ่าพวกนั้นเนี่ยนะครับได้มีการพบปะเจอกันไม่ว่าจะเป็นนะครับการแลกเปลี่ยนสิ่งของการค้าขายกันหรือว่า การสงครามกันเนี่ยทุกครั้งที่คนพวกนั้นเนี่ยได้ติดต่อกันมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนทางภาษาขึ้นนะครับผมและอิทธิพลทางภาษาของหมู่บ้าน2หมู่บ้านนั้นเนี่ยมันก็จะมีความนะครับกลืนกันจนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีคนที่พูดทั้ง2ภาษาเป็นและสามารถกลายไปเป็นล่ามหรือแม้กระทั่งสอนภาษาคนอื่นได้ด้วยเพราะท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับผมยุคที่แล้วเนี่ยการเดินทางข้ามเมืองข้ามหมู่บ้านกันหรือแม้กระทั่งข้ามประเทศเนี่ยมันเนี่ยนะครับใช้เวลาต่างกับยุคนี้อย่างมากเลยถูกไหมเวลาจะเดินทางทีนึงเนี่ยต้องเตรียมการเป็นวันๆเป็นอาทิตย์หรือแม้กระทั่งเป็นเดือนเลยเมื่อพวกเขาเดินทางไปได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะเดินทางกลับทันทีเลยถูกไหมครับโอ้โหการเดินทางมันเหนื่อยมันต้องพักผ่อนหรือมันต้องเตรียมเสบียงอะไรให้พร้อมก่อนที่จะกลับไปหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลานะครับอยู่ต่างที่ต่างแดนเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมซึ่งเวลาเหล่านั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็สามารถเรียนภาษาของคนท้องที่นั้นๆได้ด้วยซึ่งคนที่จะมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้มากๆเนี่ยก็จะเป็นพวกพ่อค้านะครับผมที่เขาต้องเดินทางไปยังประเทศอื่นๆอาณาจักรอื่นๆมากมายเนี่ยเขาก็จะได้ศึกษาภาษาเหล่านั้นเนี่ยจากการค้าการต่อรองซึ่งไอ้การค้าเนี่ยมันก็เกิดมากับสังคมมนุษย์เนี่ยกี่พันปีแล้วล่ะครับทุกคนเรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงอารยธรรมแรกๆเลยไม่ว่าจะเป็นเมโสโปเตเมียหรือว่าลุ่มแม่น้ำฮวงโหก็ตามเนี่ยการค้าเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับผมการแลกเปลี่ยนทางภาษาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติเลยนะครับยิ่งกลุ่มคนที่ลากภาษาคล้ายกันเนี่ยมันยิ่งทำความเข้าใจได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งในยุคหลังๆแล้วเนี่ยนอกจากพ่อค้าเนี่ยนะครับคนที่มีบทบาทในการแลกเปลี่ยนทางภาษามากเนี่ยก็คือพวกนักบวชนั่นเองนะครับผมการสอนศาสนาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการนะครับแลกเปลี่ยนทางภาษานะครับยกตัวอย่างเนี่ยก็เป็นช่วงที่ยุคล่าอาณานิคมยุคแรกๆที่ชาวยุโรปเนี่ยเริ่มที่จะเข้าไปมีบทบาทในพื้นที่ของทวีปอเมริกาตอนเหนือและใต้กลุ่มคนที่จะมาพร้อมกับนักสำรวจเนี่ยจะเป็นใครครับผมนอกจากพ่อค้าแล้วเนี่ยจะเป็นพวกมิชชันนารีนั่นเองมิชชันนารีมีหน้าที่อะไรกันมิชชันนารีมีหน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนานะครับซึ่งก็คือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิกเนี่ยแหละพวกเขาเนี่ยก็จะนำคำสอนจากไบเบิลเนี่ยนะครับมาพยายามสอนกับชาวพื้นเมืองซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามิชชันนารีกลุ่มแรกเนี่ยเขาสอนกันยังไงให้รู้เรื่องนะครับหลักๆแล้วเนี่ยพวกมิชชันนารีเนี่ยไม่ได้เรียนภาษาท้องที่ด้วยตัวเองแต่ว่าจะเป็นการนำชาวท้องถิ่นเนี่ยจำนวนหนึ่งกลับไปยังยุโรปเพื่อไปสอนภาษาพวกเขาแทนนะครับซึ่งเมื่อคนกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับได้กลับไปที่ยุโรปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็จะบีบบังคับนะครับให้เขาเนี่ยต้องพยายามในการขวนขวายเรียนรู้ซึ่งสุดท้ายแล้วเลยเนี่ยนะครับพวกเขาก็จะเรียนรู้ได้เองอาจจะด้วยระยะเวลาที่สั้นหรือระยะเวลาที่ยาวนานก็แล้วแต่สมองของแต่ละคนนะครับซึ่งไอ้การยกตัวอย่างแบบนี้เนี่ยนะครับหลายคนคงจะคิดว่าเอ้ยมันง่ายไปหรือเปล่ามันเป็นไปได้เหรอที่คนพื้นเมืองเนี่ยจะอยู่ดีๆมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษภาษาสเปนภาษาฝรั่งเศสได้เลยเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าคอนเซปต์เนี่ยมันก็เหมือนกับตอนเรายังเป็นทารกนั่นแหละครับตอนเรายังเป็นทารกเนี่ยเราไม่ได้เกิดมาพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษได้เลยถูกไหม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนถูกไหมครับตอนที่พูดได้ครั้งแรกเนี่ยคำคำแรกเนี่ยนะครับไอ้คำว่าป้าป้าหม่าม้าเนี่ยมันออกมาได้ยังไงมันออกมาเพราะสภาพแวดล้อมของครอบครัวเรานั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะรู้แหละว่าอ่ะไอ้คำว่าป้าป้าเนี่ยมันหมายถึงไอ้คนคนนี้แหละที่เป็นผู้ชายที่เป็นพ่อเราเนี่ยที่เป็นครอบครัวเราหม่าม้าก็คือแม่คนคนนี้แหละอ่ะซึ่งในภายหลังเนี่ยเราก็จะค่อยๆมาเข้าใจ concept ของคำคำนั้นมากขึ้นมากขึ้นหลังจากที่เราเริ่มจะซึมซับภาษานั้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเหมือนกันเลยนะครับผมกับคนท้องที่ที่ถูกจับไปยุโรปเพื่อไปศึกษาสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกได้ว่ามันเรียนรู้ได้นะครับจากสิ่งของที่เราเห็นและมีด้วยกันยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นคำว่าต้นไม้เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักต้นไม้อยู่แล้วและรูปทรงรูปร่างของมันเนี่ยคือเราไม่ต้องบอกว่ามันชื่อต้นไม้เราก็รู้ว่าไอเนี่ยมันเรียกว่าต้นไม้ถูกไหมทวีปอเมริกามีต้นไม้ยุโรปมีต้นไม้เพียงแต่ว่าเราเรียกมันคนละแบบเท่านั้นเองนะครับชนพื้นเมืองอาจจะมีคำเรียกต้นไม้แบบนึงภาษาอังกฤษก็เป็นคำว่า tree ภาษาไทยก็เป็นคำว่าต้นไม้อะไรแบบนี้เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่มีเหมือนกันมีร่วมกันเนี่ยมันเลยเอามาเป็นพื้นฐานในการเรียนและสอนภาษาได้นะครับผมแต่อาจจะเป็นต้นโอ๊กต้นเมเปิลอะไรเนี่ยอันนี้มันก็ advance ขึ้นไปอีกเลเวลนึงและเมื่อมีกลุ่มคนที่สามารถพูดได้2ภาษาหรือ bilingual ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยการที่พวกเขาจะนำไปสอนต่อเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนั่นแหละครับก็ทำให้อารยธรรม2อารยธรรมเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับผมพูดกันแบบสรุปเลยเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าเกิดจะเรียนรู้ภาษาต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะครับไม่ว่าจะมีคนเคยเรียนมาก่อนหรือเปล่าเราสามารถเรียนได้นะครับโดยการใช้สภาพแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมมาเป็นพื้นฐานในการศึกษาภาษาเหล่านั้นนะครับนึกถึง concept ของเด็กทารกไว้อะทุกคนทำไมเด็กลูกครึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถึงพูดกันได้2ภาษาเพราะว่าสภาพแวดล้อมแรกเริ่มของเขาเนี่ยเกิดมากับ2ภาษายังไงล่ะครับผมเขาไม่ได้มีความรู้ทางภาษามาตั้งแต่เกิดอะถูกมะเขาก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ซึมซับกันไปจากสิ่งที่พ่อแม่เขาทำสิ่งที่พ่อแม่เขาพูดนั่นแหละซึ่งถ้าพ่อแม่เขาพูด2ภาษาเนี่ยตัวเขาเองก็จะโตมาแบบเรียนรู้2ภาษาได้นั่นเองนะครับผมหวังว่าสรุปมาแบบนี้หลายคนคงจะเข้าใจกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละเคสของแต่ละพื้นที่บนโลกเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันเพราะว่าอันหนึ่งรากภาษาเนี่ยมันอาจจะคล้ายกันหรืออาจจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอาจจะมีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวอาจจะมีเรื่องของสติปัญญา IQ โอ้ยหลายแหล่เลยครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันก็เริ่มจากสภาพแวดล้อมทั้งนั้นแหละซึ่งถ้าเกิดใครมีทฤษฎีหรือไอเดียอะไรอีกเนี่ยนะครับก็สามารถเขียนบอกเรากันมาได้เลยนะครับอันนี้ผมสนใจอยากอ่านมากจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหแปลกอะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้คิดถึงซึ่งวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ